สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการห่อไม้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาสอนการทำเมนู แซนด์วิชนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะสอนการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนฟิล์มนะคะ กับไม้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ นี่นะคะ เราแกะออกนะคะ แกะออกแล้วทิ้ง เราจะห่อใหม่นะคะ นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ไม้อย่างนี้นะคะ ไม้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำฟิล์มนะคะ มาห่อนะคะ เราจะห่อสักประมาณห้ารอบนะคะ วางไม้นะคะ กับฟิล์มนะคะ นี่นะคะ เราก็ทบนะคะ ทบอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ นี่นะคะ ดึงให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงอีกค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ สำหรับไม้นะคะ เราจะต้องถอดฟิล์มออกทุกวันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราใช้มีดตัดนะคะ เสร็จแล้วเราพับนะคะ แล้วเราจะเจาะลมนะคะ ให้ลมมันออกนะคะ นี่นะคะ เจาะลมเสร็จนะคะ เราจะทบกันดูนะคะ ว่ายังมีลมอยู่ข้างในหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะคะ พับอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลมออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ไม้ที่เราห่อกับฟิล์มนะคะ ขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ การห่อไม้นะคะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ